สามระยะนะครับของการเป็นกรดไหลย้อนนะครับเราจำเป็นจะต้องรู้เพื่อที่จะเช็คอาการกันนะครับก่อนที่จะลุกลามกลายเป็นมะเร็งในกระเพาะอาหารได้นะครับระยะที่หนึ่งนะครับคนไข้จะเริ่มมีอาการจุกเสียดแน่นนะครับหลังจากที่รับประทานอาหารเสร็จแล้วระยะที่หนึ่งนี้นะครับลองเช็คอาการตัวเองง่ายๆนะครับถ้ามีอาการจุกบริเวณลิ้นปี่บ่อยๆนะครับนั่นคืออาการที่แสดงว่าคุณกำลังเป็นแผลในกระเพาะอาหารนะครับเมื่อเราเป็นแผลในกระเพาะอาหารไม่หายนะครับมันจะเกิดการลุกลามแล้วติดเชื้อไปเป็นกรดไหลย้อนในระยะที่สองได้นะครับทุกๆ ครั้งที่มีการอุ่นอาหารทานซ้ำไม่ว่าจะเป็นการอุ่นด้วยไมโครเวฟหรือว่าการอุ่นด้วยเตาอะไรก็ตามแต่นะครับจะเกิดเป็นเชื้อแบคทีเรียชนิดหนึ่งขึ้นมาหลังจากที่อุ่นอาหารทานซ้ำก็คือ เอช พี โอ ไล เป็นแบคทีเรียที่จะสามารถทำให้เราติดเชื้อในกระเพาะอาหารได้ตลอดเวลาและทำให้แผลในกระเพาะอาหารนะครับหายยากนั่นเองนะครับแล้วก็เมื่อระบบการย่อยของเราไม่ดีนะครับก็จะนำไปสู่กระบวนการที่มีเศษนะครับของอาหารนะครับหลงเหลืออยู่ในลำไส้ใหญ่นั่นเองนะครับเมื่อมีเศษอาหารตกค้างในลำไส้ใหญ่นานๆนะครับจะทำให้เกิดเป็นแก๊สนะครับและเมื่อแก๊สอยู่ในลำไส้ใหญ่มากเกินไปเนี่ยแก๊สตรงนี้นะครับจะดันขึ้นมานะครับที่กระบังลมทำให้เรานะครับหายใจไม่ค่อยออกนะครับจะรู้สึกว่าหายใจเหนื่อยๆนะครับรู้สึกว่าหายใจวิวๆเป็นใจสั่นๆบางคนบอกว่าเหมือนจะเป็นโรคหัวใจเลยอันนี้เราอยู่ในระดับที่สองแล้วนะครับส่วนระยะที่สามเนี่ยนะครับก็จะเป็นระยะที่เมื่อคุณมีระบบการย่อยอาหารไม่ดีนะครับอาหารเนี่ยย่อยไม่ได้นะครับคุณก็จะรู้สึกว่า คุณจะรู้สึกอาการแบบ ปวดเมื่อยนะครับมึนหัวมึนๆงงๆรู้สึกปวดท้ายทอยนะครับอันนี้เกิดจากการที่สารอาหารในเลือดต่ำทำให้สารอาหารนะครับไปเลี้ยงบริเวณปลายประสาทได้ไม่ดีนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับท่านใดที่มีอาการแบบนี้ไม่ควรปล่อยไว้นะครับเพราะว่ามันจะนำไปสู่ภาวะของการเป็นมะเร็งในหลอดอาหารมะเร็งในกระเพาะอาหารได้นะครับการที่เราจะดูแลกรดไหลย้อนให้ดีขึ้นนะครับเราจะต้องฟื้นฟูได้ถึงหกระบบด้วยกันนะครับอย่างแรกคือหนึ่งนะครับสามารถรักษาแผลในกระเพาะอาหารได้นะครับซึ่งตรงนี้ต้องใช้ระยะเวลาประมาณแปดสัปดาห์อย่างที่สองนะครับเราจะต้องมีการยับยั้งเชื้อแบคทีเรีย เอช พี โอ ไล ได้นะครับอย่างที่สามนะครับสารอาหารนั้นจะต้องสามารถรักษานะครับหรือว่าทำให้หูรูดกระเพาะอาหารกระชับขึ้นอย่างที่สี่นะครับเราจะต้องดูแลในเรื่องของกรดและแก๊สนะครับไม่ให้มันกรดเกินนั่นเองนะครับอย่างที่ห้านะครับเราจะต้องฟื้นฟูในเรื่องของตับด้วยเพราะหลายคนนะครับที่ทานอาหารแล้วไม่ย่อยเนื่องจากว่าตับอ่อนนะครับผลิตน้ำดีไม่ค่อยได้เมื่อน้ำดีเราน้อยนะครับมันก็จะเกิดการย่อยไขมันไม่ค่อยได้ทำให้คุณเกิดภาวะท้องอืดแล้วก็อาหารไม่ย่อยนั่นเองนะครับอย่างที่หกครับสารอาหารจะต้องดูแลในเรื่องของระบบทางเดินอาหารได้เชื่อไหมครับว่าทั้งหกอย่างนี้นะครับมีอยู่แล้วเพียงแค่ในหนึ่งแคปซูลนะครับของ ยู คิว Max นะครับซึ่งตัวนี้นะครับเป็น trademark นำเข้าจากประเทศอเมริกาแล้วก็ญี่ปุ่นเราได้รวมสารอาหารนะครับที่ดีๆนะครับที่ออกฤทธิ์ทันทีหลังจากที่เราทานเข้าไปนะครับให้คนไข้นะครับที่มีอาการเหล่านี้เนี่ยรู้สึกดีได้ตั้งแต่ภายใน สิบสี่ วันแรกที่ทานสำหรับท่านใดที่มีอาการเหล่านี้สามารถติดต่อเข้ามาขอรับคำปรึกษาได้เลยนะครับตามเบอร์ที่ขึ้นให้อยู่ตอนนี้ครับสวัสดีครับ